สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะนำเสนอ
สวัสดีค่ะ
project เกมที่มีชื่อว่า The Score Survival Zombie นะครับ และสมาชิกกลุ่มมีดังนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมนายวุฒิพัฒน์สกุลพอง รหัสนักศึกษาคือ 67114640630 เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวโจเซฟินวันเปรมปรีค่ะรหัสนักศึกษา 67114640135 ค่ะ
สวัสดีครับผมนายรักมาลัยทองรหัสนักศึกษา 671146405 5จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับผม
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอนะครับกับ project เกม และรายละเอียดเบื้องต้นมีดังนี้นะครับ
โปรเจกต์ของเรานะคะ ชื่อโปรเจกต์ Score Survivor Zombie ค่ะ จะเป็นโปรเจกต์เกมนะคะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวประเภทการยิงป้องกันหรือ Shooter Defense นะคะ จะเป็นเกมแนวที่เราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครหลักในเรื่อง แล้วก็จะเดินไป ยิงซอมบี้ที่กรูกันเข้ามาค่ะ ซึ่งรูปแบบเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว 2B มองจากด้านข้างนะคะ หรือจะเป็นแนว Side Scrolling ค่ะ ซึ่งพื้นหลังของเกมก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น ช่วงเช้ากับช่วงที่เป็นช่วงกลางคืนได้ ตัวละครหลักของเราจะสามารถเดินได้อย่างอิสระในตัวของกรอบพื้นหลัง แล้วก็จะสามารถยิงซอมบี้ทุกระดับที่เดินเข้ามาหาได้ ตัวซอมบี้ก็จะเดินตามตัวละครหลักเรา แล้วก็จะมีการวิวัฒนาการของซอมบี้ที่หลากหลายมากขึ้นตามเลเวลและสกอร์ค่ะ อย่างเช่นก็จะมีซอมบี้ปกติธรรมดา ซอมบี้แทงค์แล้วก็ซอมบี้นกนะคะ ซึ่งความถึกแล้วก็ความแรงของซอมบี้เนี่ยก็จะเพิ่มตามสกอร์ที่มากขึ้นของผู้เล่นด้วยค่ะ
ส่วน ในการรีวิวเกมนะครับจะเป็นส่วนของผมเองนะครับ ก็คือ ในตัวเกมเนี่ยนะครับ ตอนที่ เราเปิดมาเราจะสิ่งแรกที่เห็นคือเป็นวอลเปเปอร์พื้นหลังที่ สวยมากๆนะครับ แล้วก็จะมีแท็บที่แสดงต่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น wave ที่จะเป็นการโชว์ด่านนะครับ แล้วก็สกอร์คะแนน สกอร์เลือด และมีป้อมที่จะคอยช่วยเรายิงนะครับ ส่วนตอนเริ่มเกมจะให้ ผู้เล่นเนี่ยได้รอ
ประมาณ 5 วินาที
เพื่อเป็นการเตรียมตัวนะครับ จากนั้นพอครบ 15 วินาทีแล้ว ซอมบี้ก็จะโผล่มานะครับ ส่วนต่อมาก็คือในระหว่างที่เล่นเกมนะครับ ในระหว่างที่เล่นเนี่ยจะมีซอมบี้โผล่มาทีละ3ตัวนะครับ ใน wave แรกเลยนะ จะโผล่มาทีละ3ตัวและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใน wave ถัดไปนะครับ แต่ ถึงกระนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ซอมบี้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่มีถึง3ประเภทก็คือ normal zombie มีนกซอมบี้แล้วก็แทงซอมบี้นะครับ เพื่อให้เกมท้าทายมากขึ้น และในแต่ละด่านเนี่ยก็จะเพิ่ม มากขึ้นไปด้วยนะครับ ส่วนต่อมาก็คืออันนี้พิเศษมากคือ lore ของเกมและแรงบันดาลใจที่ พวกเราได้สร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ เอาเนื้อเรื่องก่อน เนื้อเรื่องเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นนายทหารคนหนึ่งที่ได้รับภารกิจ มาเพื่อการ กำจัดซอมบี้นะครับ ก็คือเขารับมาแล้วเหมือนเขาก็ไปร่วมทีมด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเขาไปร่วมทีมด้วยนะครับถูกดึงไปร่วมทีม แล้วพอในขณะที่ พวกเขาเนี่ยได้ไปทำภารกิจกันอยู่จู่ๆเนี่ยกลุ่มซอมบี้ที่ไหนไม่รู้ มาเล่นงานพวกเขานะครับ แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ซึ่งทีมของพวกเขาเนี่ยก็ได้สู้อย่างสุดความสามารถนะครับ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไปไม่รอดนะครับเหลือแต่ตัวเอกที่ ทำได้แค่วิ่งหนีออกมาคนเดียวนะครับ แต่ สุดท้ายพระเอกคนนี้ก็เลยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า ตัวของฉันน่ะ จะสู้เพื่อเพื่อนที่ฉัน ที่เพื่อน <laughs> ตัวของฉันน่ะ จะสู้เพื่อเพื่อนที่ฉันตายไปและสู้เพื่อเสรีภาพของมวลมนุษยชาติ ก็ส่วนแรงบันดาลใจก็ได้มาจากเกมที่มีชื่อว่า Flash Zombie Defense and Clean Up นะครับ ก็คือเกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากการยิงแบบนี้แหละ แล้วก็รวมถึงพวกผมมีความคิดที่ว่าอยากทำให้เกมมันยากมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วน วิธีการเล่นเกมก็ง่ายๆครับ ก็ กดขึ้นลงซ้ายขวาในการขยับ ส่วน Space Bar เอาไว้กดยิงนะครับ แล้วก็ WSD มีหน้าที่ไปเลือกตัวเลือกในเกมนะครับว่า จะเลือก แบบว่า skill อันไหนเพิ่มอะไรบ้างครับ แล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือ
คืออันนี้นะครับก็ พวกเราเนี่ยครับตั้งด่านสุดท้ายเป็นด่านที่ 50 นะครับ คือถ้าสมมติว่าคุณหลุดไปจากด่านที่ 50 ได้นี่ ด่านที่ 51 52 เนี่ยมาต่อแน่นอนครับ แต่ว่า อาจจะไม่รับประกัน ความโหดนะครับ เพราะว่าหลังจาก 50 เนี่ยเรียกได้ว่า โอเคนะครับ ต่อมาเข้าเรื่องโค้ดกันนะครับผมก็ หัวเรื่องของผมก็คือ encapsulation นะครับ encapsulation นี่คือ เกมของพวกเรานะครับ จะรวบรวม ข้อมูลและพฤติกรรมในทุกคลาส เช่น เกม Character Zombie Zom Tank Zombird Defense และ Bullet ครับ แล้วก็การรวบรวมข้อมูล Attribute แล้วก็ Method ไว้ด้วยกันอีกนะครับ อย่างเช่น Class Character ครับจะมี HP Speed แล้วก็ Move แล้วก็ Shoot แล้วก็ส่วนการควบคุมการเข้าถึงในคลาสเกมนะครับ จะ ใช้ self underscore เพื่อกำหนดให้ attribute เป็น private ทำให้ attribute พวกนั้น ไม่สามารถเข้าถึงหรือเปลี่ยนแปลงได้โดยตรงจากภายนอกคลาสนะครับ เช่น self underscore time rest self dot underscore is rest นะครับผม แล้วก็ โดยสรุปก็คือมีการรวบรวมข้อมูลและพฤติกรรมไว้ในคลาสและมีการควบคุมการเข้าถึงข้อมูลนะครับผม
ตัวของ inheritance เนี่ย ของเราก็จะมีใน coding นะคะ inheritance ของเราหรือการสืบทอดเนี่ย ก็จะเป็นการใช้กับตัว pygame.sprite.sprite ค่ะ จะใช้สืบทอดตัว class zombie ไปเป็นของ class zombie tank zombie bird แล้วก็ bullet นะคะ จะสืบทอดมาจาก pygame.sprite.sprite ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย inheritance เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถ coding โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดซ้ำๆได้ค่ะ เป็นการช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ดึงมาใช้ได้ง่ายขึ้นค่ะ
โอเคนะครับ ในส่วนของ polymorphism โค้ดเกมของเราได้มีการประยุกต์ใช้ polymorphism ดังนี้นะครับ ในส่วนของ class zombie class zomtank และ class zombird นะครับ ข้างในคลาสเหล่านี้จะมี method ที่มีชื่อว่า update method update มีการควบคุมการเคลื่อนที่ของตัวละครนะครับ ซึ่งคลาส zombie และคลาส zomtank การเคลื่อนที่ของเขาก็คือการเดินเข้าหาตัวละครของผู้เล่นนะครับ ในขณะที่คลาสของ Zombird จะเป็นการ ให้ตัวละคร บินจากขวาไปซ้ายเหนือหัวผู้เล่น ก่อนที่จะบินโฉบผู้เล่น เมื่ออยู่เหนือหัวผู้เล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะมาแบบนี้จากขวามาซ้าย และถ้าอยู่เหนือหัวผู้เล่นจะทำการบินโฉบลงมานะครับ
ก็กลุ่มของพวกเรานะครับได้จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอโปรเจกต์ของพวกเราในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านและครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เข้ามาดูด้วยนะครับ รวมถึงถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดพวกผมขอโทษด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้ เจอกันครับผม